สวัสดีครับ พบกับช่อง น้องๆบอนสีนะครับ วันนี้เราก็ จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ บอนสีบอนไทยนะครับ ชายชลนะครับมี มีกี่พันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็การแพร่ขยายชายชล นะครับ บางคนซื้อมาแพงๆไม่กล้านะครับ ถ้าท่านไม่กล้าท่านก็จะไม่ได้จำนวนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการผ่าชายชลไปทั้งหมดสองต้นนะครับ สองต้นแต่หัวยังไม่ใหญ่มากนะครับ และบางต้นนี่เป็นผ่าครั้งที่สองแล้วนะครับ เป็นผ่าครั้งที่สองแล้ว ซึ่ง ตอนนี้เหลือแต่ไม้จอมนะครับ ผมได้ผ่าหมดแล้วนะครับสองต้นนี้ก็เป็นไม้จอมนะครับ เป็นไม้จอมนะครับ ให้ดูนะครับ ตอนที่ผมผ่าตอนนั้นมีอยู่ประมาณสาม สองใบนะสองใบ ที่เอามาตอนแรกนะมีสองใบ แต่พอผ่าเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมพอแทงใบขึ้นมาใหม่แทงหลอดขึ้นมาใหม่เนี่ยกลายเป็นสีแดงเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สมบูรณ์มากนะครับ ถามว่าใส่อะไรลงไปนะครับ ผมก็ มีหลายอย่างที่ใส่นะครับ แต่ว่า ก็อยู่ในพื้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะนาวนะครับฮอร์โมนที่ทำขึ้นมาจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผงชูรสแล้วก็ นมจืดนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกใหม่นะครับ แทงใบขึ้นมาใหม่ วันนี้จะผ่าลูกใหม่นะครับ เป็นใบนะครับ ได้เป็นบอนสีต่างๆ อันนี้คือแม่พันธุ์ที่ผมผ่าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผ่าไปแล้วนะครับ มันยังมีประโยชน์นะครับ อย่าทิ้งนะครับสำหรับท่านที่มีบอนน้อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เอามาไว้ตรงที่ในร่มนะครับ เหลือจอมันไว้มีรากติดนิดนึงนะครับ สดชื่นนะฮะยิ่งโดนฝนนะเห็นไหมครับ ยิ่งโดนฝนยิ่งสดชื่นเลยนะครับ <coughs> อันนี้คือบอนที่ผ่ามาแล้วนะครับ เราสามารถนำกลับมา บำรุงรักษาแล้วก็ดูแลให้มัน มีหัวขึ้นมาอีกนะครับ อ่าสวยนะครับ นี่เป็นบอนลูกไม้นะครับ แล้วก็จะมีเสือพานนะครับ เป็นพวกลูกไม้ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามตามธรรม ธรรมเนียมบอนนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นสีชมพูนะครับ พอโตขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นฮกหลง นะครับ ทีนี้มาดูว่าบอนไซชนนะครับ ที่ผมผ่า ได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งแล้วนะครับ <coughs> พอเดือนหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะแทงหน่อแทงใบขึ้นมานะครับ แล้วก็นำมาใส่นะครับ มาใส่ ชำนะครับ ขอให้มีรากนะครับ มีรากมีหน่อขึ้นมานะครับ ถ้ามีรากนะรีบเอาออกมาเลยครับ เอาออกมาแทงใส่ใส่ชำไว้นะครับ มันจะทำให้บอนโตเร็วมากเลยนะครับ นี่ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ เห็นไหมครับ แทงใบขึ้นมาอีกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ นะครับ จากการผ่าก็ถือว่ามีประสบผลสำเร็จนะครับ ในส่วนสองต้นที่ผมผ่ามานะครับ ผมมันหัวไม่ใหญ่นะครับ ก็จะได้ ลูกบอลมานะครับ ประมาณ รู้สึกตอนนั้นจะเป็นประมาณสามสิบชิ้น นะครับ แต่ตอนนี้ผมได้ แตกหน่อแทงใบขึ้นมาเป็นหลอดขึ้นมาก็จะประมาณยี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับ และยังเหลืออีกหกแสดงว่าของผมเสียหายไปสี่ โอ้สำเร็จครับ การผ่าครั้งนี้สำเร็จนะครับ ผ่ายังไงให้ได้รับความสำเร็จในการ ได้จำนวนของบอนสีชายชลนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูเกี่ยวกับ ต้นบอนสีต่างๆที่ผมทำ ตู้อบไว้นะครับทำเองครับตู้อบไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายมีไม้ หรือว่ามี อะไรก็หยิบจับมาทำได้เลยครับ เห็นว่าตัวนี้จะแผงสวยมากเลยอะนะครับ ไม่รู้แผงมาได้ไงนะครับ <coughs> แผงมาได้ไงไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์แต่ทำไม ทำไมมันแผงสีเขียวขึ้นมาก็งงอยู่ เคยเห็นไหมครับ แบบนี้เคยเห็นไหมเคยมีไหม ผมก็ยังไม่ได้เปิดดูในศึกษาดูในรูปนะครับแต่ว่า เป็นตัวเกษตรศาสตร์นะครับที่ที่ ฮาร์ปเขียวๆขึ้นมาด้วยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะสวยงามนะครับ ดูแล้วสบายตานะครับได้จำนวนได้ชิ้นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเมืองใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ลูกคอนบุรีนะครับสวยมากเลยครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่ ก็สวยดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เพิ่งได้มานะครับเป็นต้นทำขยายแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นตู้ที่อนุมานไว้นะครับก็จะเป็น หนุมานพระพานะครับ หนุมานอมพระพานะครับก็จะมีหลายต้นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเศรษฐีพันล้านเริ่มด่างขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าเริ่มด่างขึ้นมาแล้วครับเศรษฐีพันล้าน นะครับ แล้วก็มีตัวเพชรเจ็ดสีนะครับเพชรเจ็ดสีก็เริ่มด่างขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้แบบดีใจมากเลยครับคุณหญิงทองม้วนสีสวยมากนะครับ คุณหญิงทองม้วนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวลูกเพชรเจ็ดสีที่ เกิดจากการผ่านะครับ เกิดจากการผ่า ซึ่งจะสวยงามนะครับ ถือว่าโตไวนะครับ การเลี้ยงในตู้นี่โอเคเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว เรากลับไปดูสักสักครู่หนึ่งนะครับ ในตู้บอลนะครับ ว่าชายชนที่ ที่ผ่าแล้วมันเป็นยังไงครับ ได้แม่พันธุ์อย่างนี้แหละครับ ครับ เดี๋ยวก็โอกาสหน้าก็จะมาแนะนำกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ